ประวัติความเป็นมาของนิทรรศการ ทางองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ หรืออพวช ได้รับตัวอย่างยุงมาจากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์การแพทย์ทหาร หรืออาฟริมในวันที่ 10 ตุลาคม 2568 ซึ่งเป็นคลังตัวอย่างจากงานวิจัยเกี่ยวกับยุงที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และถือเป็นคลังตัวอย่างที่สำคัญมากต่อการศึกษาวิจัยและการป้องกันโรคระบาดที่เกิดจากยุงเป็นพาหะ ตัวอย่างเหล่านี้ได้เริ่มเก็บมาตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 1960 ประมาณ 40-60 ปีที่ผ่านมาตัวอย่างยุงเหล่านี้ ผ่านการศึกษามาอย่างยาวนาน จากการที่เราไม่รู้จักอะไรเลยในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นชื่อของยุงชนิดของยุง จนถึงโรคต่างๆที่ยุงได้นำมาสู่คน จากการศึกษาอันยาวนาน และบัดนี้ตัวอย่างยุงเหล่านั้น ได้นำมาเก็บรักษาในพิพิธภัณฑ์ ภายใต้การดูแลขององค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ เพื่อประโยชน์ในการศึกษาวิจัย และเผยแพร่องค์ความรู้เหล่านี้ ต่อสาธารณชนในประเทศไทยเราและนานาชาติต่อไป ดังนั้น ทางองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ และอาฟริมจึงได้ถือโอกาสนี้ในการทำพิธีรับมอบคลังตัวอย่างยุงอันมีค่าของประเทศไทยเราและจัดนิทรรศการเกี่ยวกับยุง เพื่อเผยแพร่ต่อประชาชนได้รับทราบถึงข้อมูลเห็นความสำคัญในการศึกษาวิจัยยุง และสร้างความตระหนักให้กับประชาชน นิทรรศการจะจัดแสดงระหว่างวันที่ 20 ธันวาคม 2567 2 กุมภาพันธ์ 2568 ณ พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ คลอง 5 ปทุมธานี